วิธีทำให้ระกำหวานนะครับ เราสามารถใช้ เกสรตัวผู้ของสละ เป็นต้นว่าสละอินโดนะมาผสมกับ เกสรตัวเมีย ของต้นระกำนะครับ ลูกมันก็จะหวาน <coughs> อันนี้ ยังไม่ เคยทดลองกับไอ้สละ พันธุ์อื่นอย่างเช่น พันธุ์สุมาลี พันธุ์เดินวงนะครับ ก็ อาจจะเปรี้ยวหรืออาจจะหวานก็ได้นะถ้าผสมกับ อีก2พันธุ์ดังกล่าวนะครับ แต่ว่า บางท่านก็ชอบที่จะ ทานเปรี้ยวมากกว่านะเพราะระกำถ้าจะเอาไป แช่อิ่มหรือว่าทำเป็นระกำลอยแก้ว หรือว่าระกำทรงเครื่องเนี่ยก็ ประเภทที่แบบ เปรี้ยวจี๊ดเนี่ยน่าจะเหมาะกว่าครับแต่ว่า ถ้าอยากจะลองทานระกำหวานก็ วิธีนี้เลยครับ เอาเกสรตัวผู้ของ สละอินโดมาผสมกับ ต้นตัวเมีย ที่มีเกสรของต้นระกำนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ